กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมดีเจบอทคนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้ามาผมใครที่ขอเกม น้ำไฟไม่ใช่สิผู้พิทักษ์ไฟและน้ำแข็งโอ้โห จัดไปรถจ้าใครที่ขอเกมนี้เข้ามาผมจัดให้ตามคำขอแล้วนะจ้าวันนี้มีงบมาแบบหนาหนาหนักหนักที่สามหมื่นห้าผมมา ไม่เข้าไม่รู้จะว่าไงแล้วเว้ย เติมมาขนาดนี้แล้วผมจัดไปเบ็ดหนักๆสักเล็กน้อยที่สามร้อยยี่สิบบาทกันไปผมมา เริ่มไปด้วย เบ็ดละสามร้อยยี่สิบเหมือนเคยผมมา หนักๆเน้นๆไอว่าจังไหนมั่งเป่งจังไหนแหละครับผมมายาวไปจางว่านี้เข้าฟรีอ๋อมาดิ สวยงามพระรามแปดจังหวะนี้กดเลยครับผมไม่สนใจแล้วผมมาเข้าสวยด้วย มาดิครับอืมหนักๆเน้นๆกันไปครับผมมาไอวาจังไหนมั่งเป่งจังไหน มันเป็นจังไหนผมจังหวะนี้คูณสองกันไปขอหนักๆเน้นๆไอวาจังไหน มันเป็นจังไหนครับผมจังหวะนี้สวยงามพระรามแปดนะผมเอาเรื่อง ยาวไปดิครับจังหวะนี้ยาวไปดิครับ มาดิ ยังไงต่อ ยังไงต่อเออจังหวะนี้สวยจัดประดัดบอก ไอวาจังไหนเอามา ไหลกันไปต่อขอหนักๆเน้นๆกันสักเล็กน้อยหน่อยนะเว้ยหมุนสุดท้ายแล้วอืมจัดไปดิครับคูณห้าไป สวยๆงามๆจังหวะนี้เป็นคูณสิบครับผมอือสี่หมื่นสามผมของแท้และแน่นอนอยู่แล้วนะเจ้าโอ้ย สวยงามหยดย้อยผมดังพระปอยปิฎก อะไรก็ไม่รู้ไปเรื่อยครับผมมา ยาวไปโอ้โหสี่หมื่นสามครับผมโอ้โห แม่งโคตรสุดว่ะ จัดไปดิครับอืมมาโอ้ยได้อยู่ได้อยู่จังหวะนี้ถือว่าเอาเรื่องครับผมมา ไปสี่หมื่นแปดอะครับแม่งของแท้ว่ะ กูของจริงกูของแท้ครับผมช่วงนี้ดำดงมาแบบอย่างอย่างอย่างแรงอะ ยาวไปดิโอ้โหไม่เข้าว่ะ หมุนมือไปสักเล็กน้อย กดแม่งเลยอุ้ยจังหวะนี้สี่ตัวเลยครับผมมาเลยครับสิบห้าหมุนนะผมยาวไปครับผมมาเอาเรื่องครับผมยาวไปยาวไปจังหวะนี้ไอวาจังไหนมันเป็นจังไหนล่ะครับผม สวยงามหยดย้อยครับผมดั่งพระไตรบิฎกครับผมมาดิอุ้ย สวยๆงามๆจังหวะนี้คูณห้าอะไร คูณสิบปะเนี่ยสิบอืมสวยงามหยดย้อยผมจังหวะนี้มันรวมกันครับผมขอแบบตุ้มๆครับผมขอแสนห้าครับผมมา เหลือตั้งสิบห้าหมุนโอ้โหแสนห้าไม่เกินใจแล้วผมมาจังหวะนี้ โอ้ย ว่าน่าจะยากแล้วแหละ อ่าบวกมาอีกหนึ่งครับผมมายาวไป ยาวไป สิบหมุนอีกสิบหมุน ชึงเอาให้เฮ้ย ขอแสนห้าได้ไหมอ่ะ แสนห้าพี่ว่าไงอ่ะ แพงไปหรอโอ้ยขอแสนหนึ่งพันก็ได้มาเอาหน่อยโว้ยมาดิครับ ขอแสนหนึ่งหมื่นนะผมหนึ่งหมื่นมาชัวชัวครับผมโอ้ยสวยจัดปรับบอก อืมของแท้หมื่นสองกันไปผมมาดิครับจัดไปอย่าให้เสียผมมา เอาเรื่องกันอยู่นะจ้าจังหวะนี้จัดไปดี อีกห้าหมุนขออีกห้าหมุนหูยเจ็ดหมุนวะ ยาวไปดิครับจังหวะนี้ยาวไปดิครับ มาดิครับปรับไปไปไปดีครับอืมเพลงนี้ก็คุ้นๆอยู่นะแต่จำชื่อเพลงไม่ได้ครับผมมา เอาเรื่องกันอยู่ครับผมมา สำหรับใครครับผมที่อยากจะเห็นผมเล่นเกมไหนผมสามารถขอเกมมันเข้ามาได้ครับผมมาหรือจะคอมเมนต์กันใต้ด้านล่างก็ได้ครับผมหรือจะเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มก็ได้ครับผมมา เรามีกลุ่มพูดคุยกันได้ครับผมมาคุยช่วงเวลาเกมไหนแตกดีผมได้เกมนี้มาอยากจะตาม อะไรประมาณนี้ครับผมมาสับสับยำยำกันไป ยังไงต่อครับผมจังหวะนี้ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทอือหือของแท้ จัดไปดิครับสวยๆงามๆการไปครับผม สำหรับใครผมที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมแอดก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมกันไปก่อน สวัสดีจ้า